ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปชมทะเบียนรถ ครูอั๋นนะคะ เพิ่น ออกรถคันใหม่นะคะ ดาวน์รถมาใหม่ ให้พ่อยอดวอนมาเจิมให้นะคะ ศูนย์โตโยต้าเพิ่นบอกว่าผู้ใดออกรถมักจะออกเลขไทยหรือเลขลาวทะเบียนรถป้ายแดงนะคะ จะเป็นโตใดไปลุ้นนำกันเลยค่ะ ตอนนี้พ่อยอดวอนเพิ่นก็ทำพิธีเจิมรถนะคะเจิมรถให้ครูอั๋นนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครูอั๋นจะไปสอนเด็กน้อยอยู่ อุดรนะคะ เพิ่นได้
อิติโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน
ดาวน์รถออกมาใหม่นะคะ
สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ
เพิ่งมาถึงตอน 9โมงกว่าเนี่ยนะคะรถนะคะ
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
แล้วเราก็มาคอยลุ้นทะเบียนนำกันเพื่อเป็นแนวทางตำลาวตอนเย็นๆหรือรัฐบาลไทยนะคะ
สันทิฏฐิโกกาลิโกเอสติโก
นนทิยากะทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ
โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
พ่อใหญ่เราก็ทำพิธีเจิมรถได้ขึ้นบ้านใหม่
สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส
สู่ขวัญนาคสู่ขวัญ บ่าวสาวนะคะได้ทุกอย่างนะคะเพิ่นทำพิธีได้ทุกอย่างนะคะ รถคันใดนนทิยาออกมากับพ่อยอดวอนเจิมให้ทุกคันนะคะ
ติ นะมาปะทะนะโมทายะนะมาปะทะนะโมทายะนะมาปะทะนะโมทายะ อิติปิโสวิเศษสุอิสุเสพุทธนามิอิเนนาพุทธังอิพุทธังพุทธปิติเยอิติปิโสภวะ ยิราสาคตารสาติโสโลติติสัมโนโลกุสติโสมานากันตาโตโสพระสัมสัมมิสาตุตะกัปปุปันตุธัมปะกะวาโทนะมะวะนิสุนสานติอิราสาคตารสาติโสโลติติสัมโนโลกุสติโสมานากันตาโตโสพระสัมสัมมิสาตุตะกัปปุปันตุธัมปะกะวาโทนะมะวะนิสานุติคาเตสิคาเตสิสีกาลวะคาเตสิสีกังสานามิสมิคาเตสิคาเตสิสีกาลวะคาเตสิสีกาลนะคาเตสิสัมมิสานามิคาเตสิคาเตสิกาลคาเตสิอันสุตังสานามิสานามิ
เพิ่นแต่งขันห้านะคะให้นนทิยาแต่งขันห้าขอโชคขอลาภนำเพื่อทะเบียนเป็นแนวทางนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รัฐบาลไทยหรือตำลาวตอนเย็นๆนะคะ
นะมะพะทะนะโมทายะนะมะพะทะนะโมทายะนะมะพะทะนะโมทายะ นะโมทะนะโมทายะ
นนทิยาจะพาไปชมทะเบียนนำกันนะคะ
นะมะพะทะนะโมทายะ นะมะพะทะนะโมทายะ นะโมทายะนะโมทายะ
นะคะทะเบียนนะคะ ทะเบียนรถเป็นกไก่0589กาฬสินธุ์นะคะโตโยต้านะคะ ตัดข้างหน้าจะเป็น058นะคะ ตัดข้างหลังจะเป็น589นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งไทยหรือ ตำลาวตอนเย็นๆนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะ อาจจะเป็น589หรือ586นะคะ เลข6กับเลข9เป็นเลขคล้ายๆกันกันกลับหัวนะคะ นนทิยาจะ ตัดให้แล้วนะคะขึ้นหน้าจอนะคะ ขับรถออกมาจากศูนย์9 โมงแล้วฝนก็ตกนะคะ ตกปล่อยๆเท่ากับว่ารดน้ำมนต์ให้นะคะ รถคันนี้จะไป ใช้งานอยู่อุดรนะคะน้องอันจะไปสอนนักเรียนอยู่อุดรนะคะ ตกพี่น้อง มากับสายฝนอีหลีนะคะ รถอยู่บ้านนนทิยาทุกคันแทบทุกคันก็ว่าได้นะคะ มีแต่พ่อยอดวอนเป็นคนเจิมให้นะคะ เจิมให้เป็นสิริมงคล พ่อแม่นี่สุดยอดแล้วนะคะ แล้วแต่ความเชื่อของคนเด้อค่ะนนทิยาบ่ค่อยไปเจิมรถกับพระนะคะ มีคันแรกนะคะ เจิมกับพระ คันสองคันสามก็มีแต่พ่อยอดวอนเป็นคนเจิมให้นะคะเพราะนนทิยา ถือ พ่อแม่เป็นที่หนึ่งนะคะ
ก็
ก็มีค่างวดแล้วพี่น้องเอ้ยนะคะ เพราะว่า ต้องใช้งานนะคะบ่ออกก็บ่ได้นะคะนนทิยาก็หาเงินออกให้น้องอันให้ เขาไปสอนนักเรียนอยู่อุดรแล้วให้เขาส่งงวดเอาเองนะคะ เลขมันก็ไปได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวนะคะ เพราะว่า ศูนย์ พนักงานที่เพิ่น เป็นเซลล์ขายรถอยู่โตโยต้านะคะเพิ่นบอกว่ามี ลูกค้าท่านหนึ่งออกรถมื้อนั้นนะคะ แล้วเพิ่นเอาทะเบียนรถไปซื้อ ออกลาวตรงๆนะคะ ทะเบียนจำบ่ผิดเป็น94นะคะ ออกลาว ออกลาวแล้วก็เลขกุญแจก็ ไปออกลาวนะคะ77แล้วก็ไปออกรัฐบาลไทยอีกนะคะเพิ่นถูก3งวด4งวดทั้งลาวทั้งไทยเพิ่นได้ค่าดาวขึ้นหมดแล้วนะคะนนทิยาถึงอยากจะแบ่งปัน FC นะคะ เป็นแนวทางนะคะเพิ่นบอกว่ามีลูกค้า ก็บ่แม่นทุกคันเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นบางคันนะคะ บางคันก็ให้โชคให้ลาภ
อันนะ ตะวัน ไปไม่ได้ไปไม่ผมนะ
นะคะ รถคันนี้ที่นนทิยาออกมานะคะ ตอนเป็นป้ายแดงนนทิยาก็ถูก3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะทะเบียนป้ายแดงมันจะเป็น0579นะคะคันนี้นะคะ พอเป็นป้ายขาวมามันก็มาออกหาเก้าตรงๆนะคะ สำหรับรถคันใหม่นี่ บ่รู้ว่าจะเป็นคือกันบ่นะคะ เคยถูก3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะ
นะโมตัสสะ
นะคะ
อิราตาปะตะ
ไปได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวนะคะ กไก่0589กาฬสินธุ์นะคะโตโยต้านะคะ ฝนตกนะคะ พ่อยอดว่านี่ เพิ่นทำพิธีได้หลายอย่างนะคะขึ้นบ้านใหม่สู่ขวัญบ่าวสาวสู่ขวัญนาคนะคะ
นะมาปะทะนะโมทายะนะมาปะทะนะโมทายะนะมาปะทะนะโมทายะ
ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ แล้วก็ เจิมรถได้นะคะเฮ็ดได้หลายๆอย่างนะคะ
พระเตสิปฏิสิสารปฏิสิสังฆนามิสมิปะเตสิปฏิสิสิสารปฏิสิสิสนามิสมิปะเตสิปฏิสิสารปฏิสิสังฆนามิสมิ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อายุหลายแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยเฮ็ดนะคะถ้าบ่ว่าเป็นรถลูกเพิ่นจะบ่เฮ็ดนะคะ สู่ขวัญนาคสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดี๋ยวนี้เพิ่นเลิกแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากบ่สบายไปโรงพยาบาลมาเป็น หัวใจขาดเลือดมากก็หมอบ่อยากให้เฮ็ดอิหยังนะคะ เพิ่นก็บ่ไปรับงานไสแล้วนะคะสะเดาะเคราะห์แต่งแก้ต่างๆบ่เฮ็ดแล้วนะคะอยู่บ้านเฉยๆไปวัดซื่อๆนะคะ
นะมะปะทะนะโมทายะนะมะปะทะนะโมทายะนะมะปะทะนะโมโตนะมะปะทะนะโมพุทธายะ
ตอนนี้ว่ารถลูกถึงเจิมให้นะคะ ตรงกลางนะบีบแต่ตรงกลาง นะคะเรื่องที่ว่าจะให้ทะเบียนอีกรอบนะคะ พ่อยอดวรเจิมรถให้ครูอั๋นนะคะ แล้วก็รถคันนี้จะไปสอนนักเรียนใส่งานอยู่อุดรนะคะ ทะเบียนกไก่0589นะคะ อาจจะกัน589 586นะคะ058นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือ ไปรุ่นเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีนะทางของ พ่อยอดวรเจิมรถ ให้ครูอั๋นนะคะ